อืม
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านสุขุสุคนมาแจ้งอยู่บ่อีกอะ
แจ้ง ก็เปิดแฟลช
อ่า มื้อนี้ มากินข้าวนำแม่เด้อพี่น้อง อีแม่เราว่าเหงา อยากให้ลูกให้หลานมา กินข้าวนำ
อืม
นี่ก็สิอุเพียพี่น้องเฮ็ดแก้ว ปิ้งสำลานปิ้งจำแล้วว่า มีแต่บีแม่เอ้ยเพียอีสังทงเดียวอันนี้ บ่แม่ เพียทงเดียวอันนี้นะ ตึงเลย
อืมมันยังเหม็นหึงแม่
อืม อีแม่ซื้อสิ้นได้สู่กินพี่น้อง
โอ้ยตอนบักใหญ่
สินอนน้ำข่อยบ่คุณว่านอนน้ำข่อยข่อยสิไปเอาซีนมาสู่กินมา
ฮ่า ฮ่า
เสื้อผ้าลูกหลานก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย บางทีอาจจะกินข้าวแล้วแหละอาจจะพาลูกเมื่อ
อืมตอนวังค่ำๆ
แต่มากินกินข้าวเป็นหมูเนาะก่อน
อืม
เนาะลูก
โดย
เป็นหมูอีแม่ก่อน
อืมอืม
อย่าโทรพอหน้ามากินข้าวอีพี่
อืม เรามาเดึกได้ไหมเอ่ย
โทรพอหน้ามากินข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็เมื่อก็ได้
อืม
อืม บางทีเมื่อเช้าบ้านเขาได้ฮดผักฮดหมี่เด้
อืม เธอ
โอ้ยเนาะ
มายังแม่
แม่เฮาเฮ็ดก้อย ก้อยดิบจักจานหนึ่งก็เด้อ
อืม อยากเฮ็ดก้อย
มันซีนงามแต่พอเราอยากเฮ็ดก้อยเว้ย เขาอยากได้ไหมเอ้ย อืม
อืม ซีนงาม
เฮ็ดก้อยนำก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่อยากเฮ็ดเจ็ดก้อย อยากเฮ็ดก้อยกิน ก้อยดิบติแม่
ก้อยขมๆเด้พี่น้องเอ้ย
อืม บูด
พี่อยากจะมาเอาอันเดียวป่ะแม่
ซื้อซื้อตอนแรก
เดี๋ยวโทรหาพ่อหน้าก่อนลูก
อืม
เอือบก่อนลูก
ซอย เอือบซีนมาบัดนี้
เอือบสิ้น
เอือบซีนใส่แป้งนัว
เห็ด สิ้นจ้ำอีแม่ว่ะเออแม่นแหละ
ใส่เกลือ
เกลือเกลือเป็นนัวนี่แหละ
อืมเกลือแป้งนัว
กินข้าวน้ำแม่ก่อน โทรศัพท์
อืม อืม
ก้อยดิบพี่น้องก้อยคม อันนี้ปิ้ง
อืมอันนี้ปิ้ง ตัวเอือบนี่ปิ้ง
ก้อยก่อนเด้อ นี่แล้วบ่ขอหัวพี่ เอาหัว
ใส่ข้าวคั่วนำ
อ้าวก้อยก็ต้องใส่ข้าวคั่วแล้วลูก
อืม โอ้ย
ขัวพริกป่นแป้งนัว
ใส่แป้งเนาะ
น้ำปลา มันวะ
อืม อืมซอยหอม ใส่ลาบซีน อืมแซ่บบ่บัดนี้
แม่กินก็แซ่บแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
อืม ของแม่หมักแม่ก็แซ่บ คืออยากจางนิดนึง
อืม
เบิ่ง ก็แซ่บดอก
อ่ะถ่ายรูปมา ถ่ายบ่
เรียบร้อย
อืม
เฮ้
อืม
เงินอีแม่เราบ่มีได้ถีบเพื่อนเฮา
อืมใส่นี่เลย
เป็นมือเลย
อ๋อ ยังบ่สุกคัก
ว่าสิซีมนะ
อืม อืมทางอีแม่ก็มา ล้างผัก เสียงนกเนาะ
อืม
จากอยู่หันใหญ่มาอยู่นี่
เมื่อกี้นี่เสียงนกอยู่สิมันมันอยู่ในกอไผ่นี่
อืม
มันง่ายไปพุ่น มาพี่
เอายังแม่ อืม ต้องเพียว
อืมเฮ็ดเจียว
โอ้ยแต่มันน้อยชะเนาะ อืมเบิ่งซีนมัน อืมใช้มือพลิกเลย
ส่งมือแม่ละพี่ ซิมไป
อืม แซ่บบ่ อืม นี่มาสิเฮ็ดแจ่วเพียเด้
อืม พอละ
อืม
เอ้า
อ้าว
ลุงจับบ่วงให้แม่เนี่ย
เฮ้ยกินชิ้นแล้วขมๆอ่ะ ขมปาก เสียบบ่ อ่ะเติมปลาเพิ่ม แจ่วเพีย อืม
มันจงขัวให้อีแม่
อืม
อีแม่เรากินซุป
อืมชุกแล้วสิมันกะ ปิ้งแต่โดนเลย
อ้าว ทำซุป
บัดนี้สิ้นก็สุกแล้ว ยังเหลืออีกสองตอน อืม อืม เอ๊ะ ลาบอีแม่ กับ แจ่วยังก็แม่แจ่วเพี้ย
อืมเจียวเพื่อ
อืมน้องเมฆอยากกิน
หมักที่สอง
กล้วย มาที่สองแล้ว
อืม
เฮ้ย มอมแม่โอ้ยอืม แป้งส่งอะไรนี่ เฮ้ยขี้ดื้อ เฮ้ย สิ้นบ่แม่นสุกแล้วบ่นี่แม่ อืมความทุลักทุเล อืม อืม อืมถ่ายใกล้ๆเลย
ฮ้อนเว้ย ตัวนี้มันสุกเนาะ
บะสุก
อืมเอาแค่นี้บ้าง
อืม
สุกยังไงป่ะ
อืมซีน ที่แม่บอกลาแล้วที่คุกใส่หมักนาวกับผักหอม
อืมชิม
อืม บีบหมักนาวใส่ ใส่ผักหอม
เอา นี่ได้ลูก อืม
อืม อืม ชิมเบิ้งไว้
หยุดก่อนลูก
อืม
มีลาบซุปขวดให้อีแม่น้อง
อืมแล้วชุกแม่ทองหมอน อืมชิมซะก่อนถึงแซ่บๆแน่ อาหารของเฮามื้อนี้ก็แล้วแล้วอันนี้ก็ลาบดิบ อันนี้ก็ลาบสุก เทศให้แม่ทองหมอน อันนี้ก็ซีน ซีนปิ้ง อันนี้ก็ แจ่ว แจ่วเพี้ย แล้ววันนี้ก็มีผัก สำหรับคลิปนี้ น้องลงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหน้าช่องนี้แม่บอก
ต้องเข้ามาหันไม่เท่า
อ๋อ ให้ช่องมาทำมอนหน่อยเด้อจ้า